เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย อยู่ๆตื่นเข้ามาในห้องน้ำเอ้ยไอ้ถั่วเขียวเองเองเองน่าจะมาเกะอากาโดนนะ เออ อันนี้ อันนี้ใครวะเนี่ยครูครูคิด ฮะ โอ้ยอีพี่ <laughs> มีมีตัวอะไรอยู่ข้างนอกด้วยเพื่อน แล้วระวังระวังเออตา เออมันมันตายไปหนึ่งคนแล้ววะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเราจะรอดไหมวะ เราต้องออกไปจากที่นี่นะเว้ย ไม่งั้นเราตายแน่อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาจริงดิ แล้วมันก็อยู่มาข้างๆหูแล้วอ๋อแล้วเพื่อนโอ้ย โอเค เพื่อนเราตายไปอีกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคือมันขึ้นข้างบนมาได้เหรอ เห็นเห็นมันทะลุโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้ก็มีห้องน้ำหญิงอยู่นี่หว่า เยอะกว่าห้องน้ำนู้นด้วย ไป เลยไปหา safe zone ใหม่ อีเฮ้ยเฮ้ย ไป ไป กลับกลับกลับโอ้ยโอ้ย เฮ้ย รอดไหมวะ ไม่น่ารอด รอดอยู่โอเค โอ้โอ้โห ขอที่ใหม่เถอะ โอ้โห ที่เก่า ออก ออกตรงนี้ ออกตรงไหนก็ได้ ขอตรงนี้ เออ ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย มีไอ้หน้าขาวอยู่ แถวนี้น่าจะมี safe zone เชี่ย ฝีเท้า ฝีเท้าโคตรดัง เฮ้ย มันมา อุ๊บวิ่งอุ้ย โอ้ย คือ คือ เปลี่ยน safe zone ใหม่ได้ยัง โอเค เรามา safe zone นี้ละ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้ เอ้า safe zone อะไรวะเนี่ย โอ้โห แย่ละ ให้ safe zone อะไรมาก็ไม่รู้ เข้าก่อน เสียงอยู่โคตรใกล้เลย เออ โอ้ย โอ้ย แล้วใครมันขอมาเป็นเพื่อนเราเราเป็นคนดังมากเลยเหรอ อืม เฮ้ย กลับก่อน กลับกลับ เออ เข้า เข้าโซนนี้ได้ปะ Can you guys open this? โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดมันให้ ทาง แล้วทางเปิดอยู่ไหนวะ ฮึบ โอ้ คือจะมาเปิด <laughs> มาเปิดแล้วตาย เจอแน่ ไอ้ไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวโดนล้างบาป โอ้โห ที่นี่อีกละ เฮ้ย ตรงนี้นี่หว่า ที่มันเคยฆ่าเราตายอ่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค มันจะโอเพนยังไงวะ ไง จะเปิดได้ละ เฮ้ย นี่ไง เปิดได้แล้ว โอเค อืม มันสไลด์ได้ด้วยนี่หว่า สไลด์มันเร็วกว่าปกติยังไงอะ ปึ๊บ ก็ไม่ได้เร็วมากอะนะ อี <laughs> มันมาแล้ว ใคร ใครเปิดประตูให้มันเข้ามาวะ เอาแล้วใครมันปิดประตูวะ เราจะรอดยังไง อ๋อ คือ คืออันนี้ประตูเปิด ประตูอันนี้เปิด แล้วประตูอันนั้นจะปิด โอเค เข้าใจ เข้าใจ อะไรตัวอะไรวะเนี่ย มันมา โอ้โห แล้วจะไปยังไงวะ ใครมันเปิดให้มันเข้า เพื่อนเราตายไปอีกหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปกู้ระเบิด เฮ้ย โอ้ โอ้ อ๋อ นี่มันที่เดิมนี่หว่า มาละ คือเราต้องวิ่งยังไงอะ วิ่งไม่ค่อยถนัดด้วยดิ คือเราต้องวิ่งซิกแซกใช่ไหม มีลูกบอล ลูกบอลด้วย คือตอนนี้ค่อนข้างพูดไม่ชัดเป็นอย่างมากอะ เป็นอะไรไม่รู้อะ คือมันต้องจู๊กยังไงอะ เฮ้ย ตรงนี้ปลอดภัย มี เค เจ ด้วย อันนี้มันจอนนี่หว่า เฮ้ ฮัลโหล จอน จอน หน้าเหมือนเพื่อนเราสมัยก่อนเลย ปึ๊บ ปึ๊บ คือมันต้องสไลด์ด้วยหรือเปล่า สไลด์มันน่าจะเร็วกว่าปกตินะ วิ่งปกติอะ ถ้าถ้าเจอผีมันดักนะ เราจะขึ้นไป safe zone ชั้นบนก่อน เฮ้ย เพลงว่ะ แต่แต่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อืม ไหนวะ เฮ้เพื่อนออมเอ้ย safe zone ที่นี่มีปะเฮ้ย นี่ไงมี safe zone อยู่ทำอ๋อ <laughs> นี่มันที่ผ่าน เฮ้ย เฮ้ย อี สไลด์ไม่เข้า โอ้ โอ้ย โอเค แล้วมาเกิดที่เดิมเลย เกิดก็เหมือนไม่ได้เกิดอ่ะ อืม อืม แล้วใครมันปิดวะ ทางเปิดอยู่ที่ไหน อยู่ที่ อยู่ที่ไหนวะ ทางเปิด มัน อันนี้ ทางเปิดอยู่ไหนวะ ไม่เจอ มันมา ปุ๊บ โอ้ ดับอนาถ ไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง อืม อืม เริ่มค่อนข้างจะจำทางได้ละ ที่มันมีคนล่อมา หลบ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  ไม่มีผีมาแล้วใช่ปะ เฮ้ย ไม่มีก็บ้าแล้ว โอ้โห คือ เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ที่เดิมอีกแล้ว เราต้องไปผ่านทางนั้นใช่ไหม อื้อหือ เปิดช่วยเปิดไปทางนี้หน่อย เฮ้ย ได้ได้ทางนี้แหละ เฟรดดี้ โอ้โห รอดได้ไม่ถึงสิบวิอ่ะ อยู่ไหนวะ คือพยายามวิ่งซิกแซกแล้วเว้ยไอตอนนั้นน่ะมัน คือมันพลาดท่าตอนนึงเว้ยมันเสียความเร็วเลย จากนั้นเราก็ดับอนาถ เย่เบคอน ไม่มีห้องน้ำนี่หวะ ผีมา ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า เข้า safe zone ก่อน อันนี้ห้องน้ำหญิงนี่หว่า โอ้โห คือ มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างปะ ตัวอะไรด้วยนะ น่าจะไม่มีนะดูทรง มีปะ นะอุ้ยแต่แต่ไอไอตรงนั้นมันมี โอ้โหแล้วฝาด้วยโอ้ หวังว่าประตูจะเปิดโอ้โหไม่เปิด แต่จะจะระเบิดอะถ้าถ้าใครล่อมันเข้ามานะโอ้โห Open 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 เร็วๆ เราไม่มีทางอื่นว่ะ มีใครอยู่ปะ ได้ได้ยินเสียงเลย ได้ยินเสียง <laughs> ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว เออเฮ้ยเพื่อน open open หน่อย โหนี่มันทางอะไรวะเนี่ย น่าจะมี Nextbot อยู่นะ โคตรโคตรวังเวงไอ้ทางนั้น เฮ้ยไปไป เออโอเคสไลด์เข้าได้ สักที แล้วก็มีถั่วเขียวแล้วก็คนอื่นๆเฮ้ยเฟดดี้เฟดดี้ โอ้โห Uncle แล้วก็ถั่วเขียวตายไปแล้ว เฮ้ย เสียงเสียงคือคือ เสียงมันได้มาจากอะไรวะ โทรศัพท์เฟดดี้เหรอ I'm going that door เร็ว ไม่ได้แล้วไม่ทันละ อย่างน้อยครั้งนี้ก็อยู่ได้นานกว่าครั้งอื่นๆอ่ะ โอ้โห โกโจก็ตายเอาเอาไงดี ให้มันออกไปก่อนไหมเอ็งเอ็งอย่าเพิ่งออกไปโอ้โหไอ Uncle มันมาแล้วมันมา เฮ้ยไม่เข้า อันนี้เอ็งเอ็งมาจากเกมอะไรอ่ะฮะ หน้าก็โคตรคุ้นเลย เฮ้ยเฮ้ย ไป โอ้โหแล้วจะไปได้ยังเฮ้ย เสียงโคตรร้อน เฮ้ย มันมันมีไอ้หน้าขาวเฮ้ย เอ้ยอยู่ที่ไหนอีกแล้ววันนี้ โอ้โห เวียนว่ายตายเกิด เราจะไม่เราจะไม่ทนอยู่ที่นี่อีกแล้วไป ไป ไป ไปโอ้ ลุงฮีวิ่งซิกแซกดีกว่าวะ ต้องไปฝึกจุกละ มามัน ผ่านด่านสอง ต้องรีบไปตรงนู้น สไลด์ก่อน เฮ้ย คือมันดักทุกทางเลยอะโอ้โหแล้วจะไปยังไงวะขอขอ safe zone ใหม่ขอร้อง ต้องผ่านในทางนี้อีกละ เฟรดดี้ฟอสแบร์ นี่ safe zone safe zone เป็นไง อยาก safe zone แต่มันไม่ค่อยไกลเฮ้ย ไปไปเราอยากให้เฟรดดี้ไปไล่ตรงนู้นมากอะ่ะเอ็งก็อย่าไปล่อดิโอ้โห ไปล่อเพื่อเออเออให้มันฆ่าพวกเองเออดีดีดี ตายไปแล้วสองเออตายอีกหนึ่ง ตัวเขียวเองเองเป็นคนต่อไป เฮ้ยโอเคโอเค ดูก่อนว่ามันไปที่อื่นยัง ดีแล้วที่ไม่มีใครเกิดตรงนี้ คนเยอะๆยิ่งดีเอ้ยคนคนน้อยๆยิ่งดี มีอะไรแล้วทุกคน ไปกันถั่วเขียว เราจะไปสู่เส้นชัย ที่ไหนวะเนี่ย ทางอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเผลอไปกดย่อ มันเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเว้นว่ายตายเกิด ตรงนี้อีกแล้วไปเปิดประตูไปตรงนั้นบ้างดีโอ้ ประตูที่เปิดประตูยังไงยังไม่รู้เลย ตรงนี้ก็ไม่ใช่เออ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เข้าสนามตรงนู้นเฮ้ย ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วมันมีเฟดดี้ เสียงโคตรหลอน ฮึบ มาดีมาดี โอเค มันมันไล่คนอื่นอยู่ ขอไปตรงห้องน้ำพอ ห้องน้ำตรงไหนวะห้องน้ำมันต้องขึ้นขึ้น ขึ้นหรือเปล่า ไหนว่าห้องน้ำนี่ไงขึ้นขึ้นขึ้น มันมีหน้าเขา ขอโทษขอโทษด้วยเพื่อน อย่าเข้ามา โอ้ โอ้ คือพวก จะรอดยังไงอะ จะไปอยู่ข้างนอก จะอยากอยากไปอยู่ข้างนอกบ้าง ไม่อยากหมกมุ่นแต่อยู่ในนี้ อือหือ แล้วคนเขาก็ไม่เปิดกันเนาะ ตอบ เออ เปิดเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ที่เดิม ฆ่าตายเลยอ่ะฆ่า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 เราเลยฆ่าเราเลย เออ ดี ไปเกิดที่ใหม่ได้ละ ไม่ ไม่ไหวกับ โอเค ขอบขอบคุณ ขอบคุณ <laughs> โอ้โห เกมเหมือนได้ยินอะไรคำสุดอุทธรณ์ของเราเว้ย ว่าดี เฮ้ย อย่าไปเกิดที่เดิม อย่าไปเกิดที่เดิม ได้เกิดที่ใหม่แล้ว ไป เออ